เจษฎาโอ้โฮเต็มเต็มจังจังแม่นไม่แม่นอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อุ๊ย อยากรู้เลย
เดี๋ยวจะพาไปรู้จักแหล่งขอพรยอดฮิตนะฮะชื่อว่าส้มฉุนอยู่ที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้โหไปขอโชคขอลาภแล้วก็ถูกกันมาหลายต่อหลายงวดอันนี้แม่นไม่แม่นไม่รู้นะฮะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูกองทัพของเล่นที่เขาเอาไปแก้บน
ค่ะ ค่ะ
แทบจะล้นวัดเยอะขนาดไหนนะฮะไม่รู้ว่าแม่นไม่แม่นไม่รู้นะแต่มีเรื่องขนหัวลุกมาเล่าให้ฟังฮะเจษฎาโอ้โฮครับ
อ๋ออุ๊ย
เช็คอินสายมูพาไปเปิดกรุวัตถุมงคลส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยของดีของขลังหายาก ราคาทะยานไปหลักแสนหลักล้านบาทเป็นรายการแรกที่ได้มาเปิดกรุที่วัดมีอยู่หนึ่ง
หนึ่ง
ที่นี่มีอยู่หนึ่ง
ที่นี่อยู่หนึ่งมีสตังค์เท่าไหร่ก็เช่าองค์นี้ไม่ได้หนึ่งเดียวในโลกนะ
หนึ่งเดียวในโลกที่เป็นต้นแบบครับ พร้อมประสบการณ์แปลกๆชวนขนหัวลุก
แกว่ามีเด็กเรียกแกให้เดินมาทางนี้แกก็มาเคาะประตูเรียกผม
ใคร โรงแรมเรามีเด็กด้วยเหรอครับ
ไม่มี
อะไรแต่อยากจะไปเล่นด้วยเอาไปให้เห็น
อ๋อเห็นเป็นเลขเหรอครับ
เป็นเลข
เห็นอะไร
0
ติดตามพร้อมกันเจษฎาโอ้โฮวันนี้ ก่อนจะไปดูกองทัพของเล่นของส้มฉุนนะครับผู้ใหญ่โจ๊ะสมควรอ่อนสิงห์พาไปกราบหลวงปู่ย้อยอดีตเจ้าวาดวัดทรงเสวย ต้นตำรับวิชาอาคมแมงมุมขยุ่มทรัพย์และคันธนูคต ฉายาเทพเจ้าวาจาสิทธิ์แห่งแม่น้ำท่าจีน
ท่านบิณฑบาตมาเหลือจากเศษอาหารจากฉันแล้ว
ครับ
ลูกศิษย์กินหมดแล้วก็ท่านก็จะเอาอาหารพวกนี้ไปให้ปลา
โยนให้ปลา
ใช่ลั่นวาจาไว้ว่าถ้าใครมาลักปลาของท่านน่ะขอให้มือเน่า ใช่ขอให้ตัดมือมั่งมือเน่ามั่งเพราะสุดท้ายมีคนมาจับมือเน่าจริงต้องตัดนิ้วทิ้ง
แล้วยังไงฮะ วาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์
ส่วนส้มฉุนนี่เป็นเด็กวัดทรงเสวยนะครับอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่ย้อยนี่แหละแต่ว่าจมน้ำตายตั้งแต่อายุ10 ขวบ
อันนี้เด็กผู้ชายคงชอบ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องเล่าแปลกๆนะครับเด็กวัดพระเณรบวชใหม่เจอแกล้งประจำ
อะไรบ้างเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลานอนเนี่ยก็จะนอนแบบมุ้งยาวๆเลย
ครับ
ตอนรุ่นผมเนี่ยผมก็นอนกันอยู่บนเนี้ย
อ๋อตอนที่เราเป็นเด็กวัดนะ
ใช่ครับแล้วก็จะโดนแกล้งกันอยู่ประจำดึงขาบ้างดึงผ้าห่มบ้างโดนแกล้งแล้วก็มาให้เห็น
อ๋อ ผมไม่ได้อะไรให้กลัว
ไม่ได้มาหลอกให้กลัว
ลักษณะเหมือนเขาอยากจะมีคนเล่นด้วยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับก็เขายังเป็นเด็กอยู่
ชาวบ้านเลยช่วยกันตั้งศาลและรูปปั้นตัวแทนของส้มฉุน ตอนแรกก็มีคนมาขอเรื่องที่เกี่ยวกับลูก ไปจนถึงเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างค้าขายหน้าที่การงาน ขอโชคขอลาภ มีคนถูกรางวัลหลายต่อหลายงวด ของไหว้ของแก้บนมักจะเป็นขนมน้ำแดงและของเล่นเด็ก เสื้อผ้าชุดเด็กๆผู้ชายนี่มีเยอะแล้วนะครับ ทีมงานแนะไหว้ขอพรแก้บนด้วยชุดนักเรียนแทน น่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่า
ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยอายุ10 ขวบก็วัยเรียนพอดีไหม
วัยเรียน
น่าจะประมาณป.2 ป.3 หรือป.4 ประมาณสักป.3 ป.4 ป.4 ได้
ใช่ผมเห็นด้วยกับคุณเจษฎาวันนี้เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าชุดที่ใส่เล่นของเด็กๆน่ะชุดที่เป็นสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนอะไรน่ะมันเยอะ มันเยอะแล้วแต่ที่จะเป็นชุดนักเรียนอย่างเงี้ย ผมอยากได้ เพื่อจะได้เอาไปต่อบุญให้ทุกคน
อ๋อโอเคโอเคเอาสาธุด้วยนะครับเอา ส้มฉุนจากมหาเถโร
สิ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่และหลายคนน่าจะอยากรู้นะครับทำไมต้องกระซิบบอกใกล้ๆถามผู้ใหญ่โจ๊ะน่าจะได้คำตอบ
ถามหน่อยว่าทำไมต้องกระซิบส้มฉุนครับ
เหมือนเป็น signature แล้วคือแต่ก่อนเนี้ย ใครมาขอก็ต้องกระซิบข้างหูเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณส้มฉุนไม่ได้ยิน เพราะว่าคนเยอะไงถ้าเราพูดตรงเนี้ยมันอยู่ไกล
ครับ
แต่ถ้าเราไปกระซิบข้างหูเนี่ย
จะได้ยิน
เขาจะได้ยินที่เราขอ
เพราะว่าคนมาขอกันเยอะ
ใช่เดี๋ยวเขาจะลืม
แบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
แล้วกระซิบข้างไหนแม่นกว่าครับ
ได้ทั้งสองข้างเลยครับ
ซ้ายก็ได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับ
นะครับพี่ส้มฉุนครับ
ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแม่นไม่แม่นดูจากกองทัพของเล่นกองพะเนินที่เห็นนี่นะครับทั้งของเล่นโบราณของเล่นสมัยใหม่ รถจักรยานรถบังคับรถไฟฟ้ามาหมดเลยนะครับ
โอ้โห ที่เห็นนี่คือของคุณส้มฉุนทั้งนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โห
แต่ว่าไม่ต้องกลัวจะสูญเปล่าทางวัดนำไปส่งต่อบุญให้
ทางวัดทำยังไงต่อฮะเพื่อจะได้ต่อบุญให้กับคนที่เขาให้ยังไงฮะ
คือหน่วยงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะหน่วยงานมีหนังสือมาโรงเรียนมีหนังสือมา
ครับ
จัดกิจกรรมต่างๆให้กับพวกเด็กๆเด็กนักเรียนเนี่ยตามชุมชนหรือตามโรงเรียนเราให้หมดครับขอให้มีหนังสือมาแล้วก็ แจ้งวัตถุประสงค์แค่นั้นเองครับ
วัดไม่เอาของพวกนี้ไม่เอาไปขายต่อใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีการขายต่อครับแน่นอน
เห็นบอกว่าบางคนมาขอประมูลด้วยซ้ำแบบมาประมูลเพื่อจะเอาส่วนนี้เอาไปขาย
เยอะมากเยอะมาก
ทางวัดไม่เอาทางวัดไม่เอา
ทางวัดไม่เอาท่านเจ้าอาวาสไม่เลย
ได้เวลาเปิดกรุวัตถุมงคลของดีของขลังส้มฉุนตามที่สัญญาไว้นะครับคุณตั้มวุฒิชัยเจริญศรีหนึ่งในผู้ที่ศรัทธาเชื่อว่านำมาอยู่ด้วยนี่ช่วยให้ธุรกิจดีวันดีคืนแถมยังมีเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก
แกว่ามีเด็กเรียกแกให้เดินมาทางนี้แกก็มาเคาะประตูเรียกผม
ใคร โรงแรมเรามีเด็กด้วยเหรอครับ
ไม่มี โรงแรมผมไม่มีเด็กนะครับ
พอมาดูปุ๊บหน้าแบบนี้เลยไหมที่เรียกเขาอะ
เขา บอกเด็กอย่างนี้เลยผมก็
ขนลุกเลยเฮ้ย ของเราแล้วแบบ
ส่วนของดีของสะสมมีแทบทุกรุ่นนะครับทั้งเหรียญรูปหล่อผ้ายันล็อกเก็ตเลสข้อมือ ที่หวงสุดน่าจะเป็นเหรียญทองคำแท้รุ่นแรกที่แขวนห้อยคออยู่ตลอดราคาทะยานไปหลักล้านบาท
ให้ดูหน่อย
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลย
ดูตั้งนานอยากจะดูนี่แหละ
อันนี้แหละครับ
อันนี้ไฮไลท์คืออะไร
อันนี้สุดยอดมากเนื้อทองคำทั้งประเทศไทยเนี่ยมีแค่9องค์
โอ้โหขนลุกเลย
มีแค่9องค์นะครับอยู่ที่ผมก็พอประมาณแต่องค์ที่ห้อยเนี่ย สำคัญที่สุดคือเขารหัสหมายเลข 8มี1
มี1 ถึง 9คุณตั้มชอบเลข 8เพราะอะไร
ถึง 9ชอบเลข 8 คือเลข8คนจีนเขาบอกเป็นเลขแห่งความร่ำรวย รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดคุณเจษฎา
อ๋อ โอ้โหมันเพราะ8เนี่ยพูดง่าย infinity
มัน infinity
แบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยไอสิ่งที่เราผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราศรัทธาคุณส้มฉุนแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า อะไรอะไรมันก็ดีไปหมดแต่สำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับถ้าศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความจริงใจ ไม่มีความพยายาม ในอาชีพนั้นๆ
กระแสความดังทำให้คนมาที่วัดทรงเสวยไม่ขาดสายนะครับจนต้องเปิดจุดท่าส้มฉุนตกน้ำหน้าวัดให้คนมาไหว้ได้24 ชั่วโมง ใครมาวันเสาร์อาทิตย์จะมีตลาดนัดนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายฟรีวัดไม่เก็บค่าที่ไม่มีค่าเช่า อุดหนุนของอร่อยกาแฟส้มโอวัดทรงเสวยด้วย อ้าวได้อะไรมาเด็ดๆนี่อย่าลืมกระซิบบอกกันหน่อยนะครับชวันคำหอมถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
อืม
ได้ครับก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากครับวันนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านฝากมาให้ทั้งสองท่านครับเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ย้อยนะครับนี่ฮะ
โอ้ นี่ค่ะโอ้
โอ้ย
นี่ครับเอามาฝาก
ของดิฉันใช่ไหม
ใช่ครับเอามาให้คุณสจีสาธุนะครับ
ขอเลยค่ะ ค่ะขอบคุณ
โอ้สาธุค่ะ
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเจษฎาโอ้โหด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
<laughs> โอ้น่าไปเยี่ยมชมที่วัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
บรรยากาศดีด้วย
ใช่ครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ฮะคุณช่อฟ้าเสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดด้วยตลาดชุมชนดีไม่คือไม่เก็บค่าเช่าเลย
โอ้ ค่ะ เหรอ
แล้วผมไปในสะอาดสะอ้านจริงๆมีที่ให้เด็กๆเที่ยวด้วยไม่ได้มีเฉพาะส้มฉุนนะครับก็ยังมีแบบ
ค่ะ
หลายอย่างมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 5 ด้วยไปได้นะครับ
โอ้โฮอ้าว มีโอกาสต้องแวะไปกันนะคะ